สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ และก็สวัสดีไปยังท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูจิมอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่นะคะ แน่นอนค่ะว่าในแต่ละคนเนี่ยมีกิจกรรมในแต่ละวันเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ บางคนก็ มีการไปทำงานนะคะ งานก็แตกต่างกันไป ไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นนักเรียนอย่างเงี้ย ก็มีหน้าที่เรียนหนังสือถ้าเป็นวันปกติทั่วไปใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะต้องไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ก็จะมีเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับการแต่งกายไปโรงเรียน นะคะ ซึ่งการแต่งกายนั้นเนี่ยก็ควรที่จะคำนึงถึง สีสันนะคะ ความคำนึงถึงความเหมาะสมนะคะคำนึงถึง สถานที่ที่เราจะไปนะคะว่า มันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่นะคะ ค่ะ เรามาทราบกันก่อนนะคะว่าสถานที่แรกนะคะที่เด็กๆควรที่จะแต่งกายให้เหมาะสมนะคะ ก็คือในที่บ้านของเราเองค่ะเด็กๆคะในบ้านของเราเนี่ยเราสามารถแต่งกายยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ แต่งกายให้ตัวเองรู้สึกสบายสบายนะคะ เช่นอาจจะใส่เสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดธรรมดาที่มันโล่งๆสบายๆกางเกงขาสั้นนะเสื้อกล้ามก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่ข้างนอกเข้ามาเห็นในบ้านเราใช่ไหมคะ เราก็แต่งกายมันสบายๆนะคะ สะดวกสบายต่อการทำกิจกรรมต่างๆในบ้าน อย่างเช่นการทำงานบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และสถานที่ต่อไปนะคะที่เด็กๆควรจะแต่งกายให้เหมาะสมก็คือโรงเรียนค่ะเด็กๆคะ โรงเรียนเนี่ยอย่างเช่นโรงเรียนของเราเนี่ยเราก็จะมี ชุดยูนิฟอร์มนะคะ ชุดนักเรียนนะชุดพละ ชุดลูกเสือ ชุดดอกสโหน่ให้เด็กๆใส่ตามวันอยู่แล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องแต่งกายมาให้เหมาะสมกับวันวันนั้นนะคะ อย่างเช่นวันจันทร์ใส่ชุดนักเรียน เด็กๆก็ควรที่จะใส่ชุดนักเรียนนะคะ วันอังคารเราใส่ชุดพละ เราก็ควรที่จะใส่ชุดพละเพื่อ สะดวกต่อการออกกำลังกายในวิชาพละศึกษา นะคะ ซึ่งเด็กๆก็ควรที่จะแต่งกายมาให้ถูกต้องตามวันนะคะ เพราะว่าอะไรทำไมถ้าเด็กๆแต่งกายมาไม่ถูกต้องตามวันเป็นยังไงคะ สมมติเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะใส่ชุดนักเรียนมาในวันที่มีเรียนวิชาพละเด็กๆก็จะทำให้เด็กๆทำกิจกรรมในการออกกำลังกายลำบากใช่ไหมคะเกิดความลำบากในการ เรียนวิชาพละศึกษาออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาสถานที่ต่อไปที่เด็กๆควรที่จะแต่งกายให้เหมาะสมนะคะก็คือการออกไปข้างนอกสถานที่ต่างๆภายในข้างนอกนะคะเช่นสวนสัตว์ใช่ไหมคะ สวนสัตว์ก็เด็กๆจะต้องแต่งกายให้สะดวกสบายต่อการเดินเพราะว่าสวนสัตว์จะต้องเดินไปรอบๆไปดูสัตว์ต่างๆใช่ไหมคะบางทีต้องออกกลางแจ้งเด็กๆจะต้องมีหมวกนะคะเพื่อป้องกันความร้อนด้วยนะคะและรองเท้าที่สวมใส่จะต้องเป็นรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้ารัดส้นนะคะเพื่อความ รองรับน้ำหนักของนักเรียนเวลาเดินไกลๆเนี่ยเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องปวดเท้า ค่ะสถานที่ต่อไปนะคะก็คือ สุเหร่านะคะมัสยิดนะคะ สำหรับชาวมุสลิมนะคะแต่ว่าสำหรับชาวพุทธก็จะเป็นวัดอย่างเงี้ยนะคะคือเป็นสถานที่ที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะเราก็ควรที่จะให้เกียรติสถานที่โดยการแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่นะคะการแต่งกายให้เหมาะสมเนี่ยถือเป็นการให้เกียรติสถานที่และก็เคารพนับถือสถานที่นั้นนะคะอย่างเช่นการไปสุเหร่าหรือมัสยิดของเด็กๆเนี่ยเด็กๆการที่เป็น เด็กๆผู้หญิงก็จะใส่ชุด ที่เป็นชุดตะละกงใช่ไหมคะส่วนผู้ชายก็จะใส่ชุดโต๊บนะคะเพื่อไป ทำพิธีทางศาสนาของตัวเองนะคะอย่าง ชาวพุทธนะคะก็จะไปวัดก็จะต้องเป็นผู้หญิงก็จะต้องสวมกระโปรงที่ ยาวคลุมเข่านะคะจะต้องไม่ใส่สั้นๆไปที่วัดนะคะเพราะถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติสถานที่นะคะและก็ไม่เหมาะสมนะคะส่วนผู้ชายก็จะต้องสวมกางเกงขายาวนะคะแลดูสุภาพเรียบร้อยนะ และสถานที่ต่อไปนะคะเด็กๆก็คือสนามกีฬาหรือว่าสถานที่ที่เหมาะสมกับการออกกำลังกายนะคะการแต่งกายที่เหมาะสมสำหรับการไปออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานะคะเด็กๆก็ควรที่จะใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างที่จะมีเนื้อผ้าโปร่งบางนะคะเพราะว่ามันจะได้ซับเหงื่อได้นะคะแล้วก็ สามารถถ่ายเทอากาศได้สะดวกนะคะแล้วก็เวลาที่เด็กๆออกกำลังกายใช่ไหมคะมันก็จะมีเหงื่อออกมานะคะถ้าเด็กๆใส่เสื้อผ้าที่หนามากเกินไปมันก็จะทำให้เด็กๆเนี่ย รู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวนะคะแล้วก็มันจะไม่สามารถซับเหงื่อได้ดีนะคะทำให้เด็กๆเนี่ย อาจจะเป็นลมได้นะคะแล้วก็ ควรที่จะใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับการเล่นกีฬาชนิดนั้นๆนะอย่างเช่นผู้ชายนะก็อาจจะใส่กางเกงขาสั้นนะใส่เสื้อกีฬาเสื้อกล้ามอย่างเงี้ยเป็นต้นนะในการไปวิ่งออกกำลังกายนะคะหรือว่าไปเตะฟุตบอลอย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนผู้หญิงนะคะอย่างผู้หญิงมุสลิมก็ มันก็จะมีชุดที่เป็นชุดกีฬาที่เป็นขายาวแขนยาวใช่ไหมคะที่ค่อนข้างที่จะปกปิดหมดเลยนะคะแต่ว่าเนื้อผ้ามันก็จะสบายใส่สบายนะคะซึมซับเหงื่อได้ดีนะคะและสถานที่สุดท้ายนะคะที่เราควรจะแต่งกายให้เหมาะสมเวลาที่เราจะไปนะคะก็คือการไป ร่วมงานศพนะคะก็ควรที่จะแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะคะอย่างเด็กๆเป็นมุสลิมเด็กๆก็ควรที่จะแต่งกายให้ถูกต้องตามหลักศาสนานะคะอย่างเป็นศาสนาพุทธเขาก็จะต้อง แต่งกายในชุดสุภาพนะคะ กางเกงขายาวนะคะกระโปรงยาวนะคะไม่ใส่กระโปรงสั้นนะคะแล้วก็จะต้องคุมโทนด้วยสีที่เป็นสีสุภาพนะคะอาจจะเป็นสีขาวหรือสีดำอย่างนี้เป็นต้นนะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดลงไปแล้วค่ะกับการแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่นะคะเด็กๆมีข้อสงสัยอะไรไหมคะถ้ามีข้อสงสัยอะไรทักไลน์ส่วนตัวมาหาคุณครูได้เลยนะคะและวันนี้คุณครูจะขอสั่งงานนะคะให้เด็กๆเลือก การแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่มาคนละ2สถานที่นะคะและจากนั้นวาดรูปนะคะเช่นสถานที่ที่1เด็กๆยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนเด็กๆก็วาดรูปเด็กๆใส่ชุดนักเรียนนะแล้วก็ขีดเส้นใต้แล้วก็ไปสถานที่ที่2เลยค่ะสถานที่ที่2ออกกำลังกายนะคะเด็กๆก็แต่ง วาดรูปเด็กๆกำลังแต่งชุดออกกำลังกายในการออกกำลังกายอยู่นะคะ ค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะในชั่วโมงวิชาการงานอาชีพก็หมดลงเพียงเท่านี้ก่อนจากกันนะคะเด็กๆเวลาออกไปข้างนอกเด็กๆคะอย่าลืมสวมแมสนะคะแล้วก็ล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆนะคะและหรือไม่อย่างนั้นเด็กๆก็จะต้องพกเจลแอลกอฮอล์นะคะไว้ล้างมือเสมอนะเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะเพราะเราไม่สามารถมองเห็นได้ว่าเชื้อโรคติดมือมาเรามาหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ